วันนี้เรามาที่แม่กำปองและเราพักกันที่ Norden Glamping ไปดูห้องเรากัน เราพักกันที่ห้องเฮลซิงกินะคะ ซึ่งพักได้ถึงสี่คนเลยทีเดียว ตรงนี้นะคะก็จะเป็น นั่งทานอาหารทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลย สามารถทานนี้ได้ แล้วทุกคนดูนี่สิ อ่างอยู่ด้านนอกเลย ถ้าใครชอบ แช่อ่างนะทางนี้ได้เลย มาไปดูด้านในกัน ที่นี่นะคะเขาก็จะมีรองเท้าแตะแล้วก็บูทไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าพื้นฝนตกหรือลื่นอันนี้ก็ได้ ใส่เป็นพ็อปถ่ายรูปก็ดี นี่คือห้องด้านในของเรานะคะ ดูด้านซ้ายกันก่อนเลย ด้านซ้ายนี้ก็จะมีกระจกนะคะ มีลำโพงมาเช้าด้วยทุกคน และนี่ก็คือสัมภาระเรา <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะมีเก้าอี้สำหรับแคมปิ้งนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ผ้าเช็ดตัวนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชุด แล้วก็มีไดร์ด้วยทุกคน คนผมยาวนี่จะถูกใจเลย น่ารักมาก นี่ตรงนี้ก็จะมีเครื่องชงกาแฟ <laughs> ตรงนี้ระวังหัวโขกนิดนึงนะ ก็จะมีเครื่องชงกาแฟนะคะ เราก็จะมีแคปซูลมาให้สองแคปซูลอย่างนี้ นี่ ในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีน้ำดื่ม แล้วก็ น้ำอัดลม น้ำดื่มเราดื่มไปแล้ว <laughs> อ๋อ ถ้าแมลงเยอะในเนี้ยป่านะคะ ก็จะมีซอฟเฟลไว้ให้แบบสเปรย์แล้วก็จะออกหลุดจริงๆด้วย ตรงโซนนี้ก็จะเป็นแบบนั่งพักผ่อนนะคะ ก็จะมี bean bag ให้นั่งสองที่ ก็มีขนมให้ทานนะ มาดูตรงโซนที่ห้องน้ำก่อนละกัน นี่ห้องน้ำของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กว้างอยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นที่นอน ซึ่งความเก๋ของเขานะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีน้ำมันหอมระเหยกลิ่นหอมมากทุกคนให้ฟีลผ่อนคลายเวอร์ แล้วก็มีน้องพระจันทร์เสี้ยว เอ้ย น้องพระจันทร์กลม <laughs> และนี่ก็คือเตียง ด้านล่างของเรานะคะ ถ้าใครชอบอ่างนี่ก็คือ ตัวนี้ อยู่ในห้องเลย นี่ นี่จะเป็นเตียงของเรานะคะ กระโดดปึ๊บ แล้วก็ที่ห้องนี้นะคะ ห้องเฮลซิงกิก็จะมีสองชั้น ซึ่งพักได้สี่คนเลย แล้วเราจะขึ้นไปด้านบนกัน นี่เขาก็จะเป็นบันไดลิงแบบนี้ แล้วก็ข้างบน ก็จะเป็นฟีลเหมือนห้องใต้หลังคานะ แล้วเราขอขึ้นไปหน่อย อึ๊บ นี่เลย ด้านบนนะคะ ก็จะมี แอร์จิ๋ว ไว้พร้อมกับรีโมทตรงนี้ นี่ ซึ่งวิวด้านบนนะคะ ก็จะได้วิวมุมสูงนะ นี่เลย มีอ่าง แล้วก็มีเตียงอยู่ด้านล่าง นี่วิวมุมสูงก็จะ สวยเหมือนกัน เห็นได้ทั่วห้องเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราพาไปดู ด้านนอกกัน มื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นชาบูนั่นเอง ก็จะมีเป็นเนื้อหมูนะคะ แบบนี้ ก็จะมีชุดผัก มีไข่นะคะ น้ำจิ้ม แล้วก็เป็นหม้อชาบูแบบนี้เลย นี่ ที่เรานั่งทานตรงนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่าด้านนอกฝนตกนั่นเอง <laughs> ก็เลยสามารถที่จะทานในห้องได้นะคะ ในกรณีที่ฝนตก มา มาทานกันค่ะ นี่นะคะ ชาบูของเรา อืม โอ้ วันนี้เราพักกันที่ห้องเฮลซิงกินะคะ นี่เลย นี่ก็คือที่พักของเรานะคะ คืนนี้ ก็จะมีทั้งหมดสี่หลังนะคะ หน้าที่พักก็จะมีธารน้ำไหลแบบนี้เลย นี่ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนเช้านี้เราจะมาทำกาแฟกันที่นี่ และนี่ก็คือเครื่องทำกาแฟของเรา
ใส่ลงไปเลย อ๋อ มันต้องดันให้สุด แล้วเดี๋ยวมันจะลงไปเอง เสร็จแล้วก็ปิดนะทุกคนปึ๊บนี่ แล้วก็กดปริมาณน้ำเอาของแก้วก่อน ชื้อ เติมไปเลย อ่า ดูฟองของเขาสิ
หอมมากเลย คั่วเข้ม และนี่ก็คือมื้อเช้าของที่นี่นะคะ ก็จะมี ข้าวต้มนะคะ มีกุนเชียงหมูไข่หมูยอ แล้วก็จานนี้ก็เป็นขนมปัง ซึ่งด้านในเขาทาเนยมาให้แล้ว แต่ว่าที่ไฮไลท์ก็คือมีสังขยากับช็อกโกแลตให้ด้วยนะ แล้วก็ ถ้าใครชอบทานร้อนๆก็อุ่นกับเตานี้ได้เลย น่ารักมาก แล้วก็ยังมีเป็นสลัดผักนะคะ มาพร้อมน้ำสลัดอันนี้เลย ปิดท้ายด้วยผลไม้สด ดีงามมากเลย มากินกันค่ะ